ในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับมัลคอม บ็อกดอน ย้ายไปเสริมที่ New York Knicks ในส่วนตัวเนี่ยมองว่า New York Knicks ตอนนี้น่ากลัวมากๆ ผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเขาพาฝั่งตะวันออกจบในอันดับที่ สาม ชนะ ห้าสิบเอ็ด แพ้ สามสิบเอ็ด เท่านั้น ในรอบเพย์ออฟรอบแรกเอาชนะดีทรอยต์ สี่สอง ชนะบอสตัน สี่สอง ทะลุเข้ารอบชิงแชมป์สายกับอินเดียนาเพเซอร์ ก่อนที่รอบชิงจะแพ้ไป สองต่อสี่ แต่โดยรวมเนี่ยทีม New York Knicks ไปในทิศทางที่ดีขึ้น วันนี้เราจะมาลองย้อนดูกันสักนิดนึง ฤดูกาลที่จะมาถึงจุดแข็งจุดอ่อนของ New York Knicks จุดไหนที่น่าสนใจบ้าง
ใต้แป้น STORY
ไล่เลียงไทม์ไลน์กันสักนิดนึงนะครับสำหรับแฟนที่ไม่ได้ตาม New York Knicks เนอะปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหผลงานแจ่มเข้ารอบเพย์ออฟทะลุชิงแชมป์สาย แต่ปัญหาของทีมเนี่ยทีมใช้ผู้เล่นตัวหลักมากเกินไป ผู้เล่นมันก็กรอบมันก็แกนเนอะสุดท้ายเนี่ยบอร์ดบริหารก็มองว่ามันไปกันต่อไม่ได้แล้ว ก็ต้องแยกทางจากโค้ชทอมทิบโดที่ทำผลงานได้ดีมาหลายปีที่ผ่านมานะ แต่ว่าใช้แต่ตัวหลักเยอะ มันไม่โหลดผู้เล่นเลยก็ต้องแยกทางจากกันไป เขาแต่งตั้งโค้ช Mike Brown เข้ามาเสริมทัพ นี่คือความหวังใหม่ของแฟนๆ New York Knicks แฟน New York Knicks บางคนเนี่ยก็ได้คุยด้วยเนอะเขาก็บอกว่าเออก็หวังว่าโค้ช Mike Brown เนี่ยมันจะใช้ผู้เล่นตัวสำรองได้ดีขึ้น และก็มีโอกาสได้ปั้นเปิ้ลผู้เล่นก็น่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดี และหลังจากนั้นเนี่ยทีมก็มีการ draft เนอะซึ่งอันดับ draft เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจ จุดที่มันน่าสนใจเนี่ยนั่นคือตลาด free agent ในตลาด free agent เนี่ยเขาได้ Jordanclarkson มา นี่คือ sixth man จอมเปลี่ยนเกมคนที่ลงมายิงมาเปิดโป้งได้ตลอดใช้เวลาจูนเครื่องได้ไม่นาน ในตำแหน่งวงในที่จะดูมีปัญหาเนอะเขาได้ Yabusele มาจากฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ ก็ถือว่าเป็น forward ตัวใหญ่ที่ผลงานดีมาโดยตลอด เอามาเติมวงในก็ดูจะเป็นประโยชน์ต่อทีม และล่าสุดเขาได้มัลคอมบ็อกดอนมาเสริมทัพ point guard ตัวสำรองที่ลงมาเปลี่ยนเกมได้มาถือบอลได้มาครองเกมได้ New York Knicks ขาดการ์ดปีนี้เติมทั้งบ็อกดอนทั้งคลาร์กสันเรียกว่าเติมจุดให้มันดูสมบูรณ์มากขึ้น สื่อเนี่ยเขามองว่าปีนี้ New York Knicks เนี่ยโอกาสมันสวยมากๆ ในฝั่งตะวันออกเนี่ยบอสตันนะก็เจ็บนะไม่มีเททัมเพเซอร์ก็เจ็บ เขามองว่าปีนี้นิกเนี่ยน่าจะชนะประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า เกม และก็เป็นปีที่มีโอกาสเข้ารอบ final สูงมากๆ ตอนนี้บ่อนการพนันถูกกฎหมาย ยก New York Knicks เป็นเต็งแชมป์อันดับที่สาม อันดับที่หนึ่งเป็น โอ เค ซี อันดับที่สองเป็นคีฟแลนด์คาวาเลีย อันดับที่สามเป็น New York Knicks คู่กับฮิวสตันล็อกเก็ตเรียกว่าน่าสนใจมากๆ คราวนี้เรามาดูกันสักนิดนึงว่าทีม New York Knicks ในยุคที่กำลังจะมาถึงเนี่ยโฉมหน้าหน้าตาจะเป็นประมาณไหน รายชื่อผู้เล่นตัวจริงเนี่ยที่คาดการณ์เนอะ point guard น่าจะยังเป็น jalenbrunson บรันสันยังเป็นการ์ดจ่ายที่ control เกมได้ดีและทำแต้มได้โคตรเก่ง ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเขามี ยี่สิบหก คะแนน สองจุดเก้า rebound เจ็ดจุดสาม assist field goal โดยรวมยิงอยู่ สี่สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สาม แต้ม สามสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เชื่อเหลือเกินว่าตอนนี้ point guard ใน เอ็น บี เอ ถ้า top five นะ เชื่อว่า jalenbrunson มีสิทธิ์ติด และผลงานเนี่ยดีทั้งฤดูกาลปกติ และก็เพย์ออฟและสม่ำเสมอมากๆ ส่วนในตำแหน่ง shooting guard เนี่ยเขามองว่าคาดการณ์ก่อนนะ คิดว่าอาจจะใช้ Josh Hart ก่อน ผู้เล่นสารพัดประโยชน์ ผู้เล่นอเนกประสงค์ คนที่เป็นมอเตอร์ให้กับทีม ขับเคลื่อนทีมทั้งเกมรุกและก็เกมรับ เกมรับเอาไปป้องกันใครก็ได้ เกม rebound บอลแย่งบอลได้เก่งมาก เป็นเหมือนฉลามได้กลิ่นคาวเลือด เป็นคนที่ rebound ได้เก่งสุดๆ และก็การเปลี่ยนจังหวะเกม ขึ้นลงขึ้นลง ตรงนี้ Josh Hart ทำได้ยอดเยี่ยม เขามี สิบสามจุดหก คะแนน เก้าจุดแปด rebound ห้าจุดเก้า assist เป็นตัวเติมที่สมบูรณ์ของ New York Knicks ส่วนในตำแหน่ง small forward เนี่ย เขามองว่าอาจจะใช้ mikalbridges นะ ซึ่ง mikalbridges เนี่ย โอ้โห นี่คือปีก two way ที่ดีมากๆใน เอ็น บี เอ เกมรับเอาไปป้องกันใครก็ได้ ล็อกดาวน์ใครเขาก็ทำได้ดี เกมรุกไม่ว่าจะเป็นการหยุดยิง สาม แต้มการเล่น fast break mikalbridges ตอบโจทย์มากๆ ในปีที่ผ่านมาเขามี สิบเจ็ดจุดหก คะแนน สามจุดสอง rebound สามจุดเจ็ด assist field goal โดยรวมระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม แต้มยังยิงระดับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยอดเยี่ยมมากๆ และในตำแหน่ง power forward เขาอาจจะใช้ OG Anunoby OG นี่คือขึ้นชื่อเรื่องเกมรับอยู่แล้ว ตั้งแต่ได้ OG มาเกมรับของนิวยอร์กเนี่ยเป็นระดับอ๋อง เกมรับการช่วยการหดการซ้อนการล็อกดาวน์การป้องกันตัวใหญ่ OG ทำได้ยอดเยี่ยม รวมถึงเขาสามารถสลับตัวประกบป้องกันใครก็ได้ และ สาม แต้มที่มุม corner ยังเป็นลูกทีเด็ด OG มี สิบแปด คะแนน สี่จุดแปด rebound สองจุดสอง assist field goal โดยรวมระดับ สี่สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ สาม แต้มยิงอยู่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเซนเตอร์จอมเล่นเกมรุกนั่นคือ karlanthonytowns คาวทาวในปีที่ผ่านมา มิติเกมรุกช่วยนิกได้ดีมาก การถ่างมายิง สาม แต้ม การเล่น post play วงใน การ rebound เกมรุก การใช้ขนาดตัวให้เป็นประโยชน์ คาวทาวในปีที่แล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่เล่นเกมรุกได้เด็ดดวงพวงมณีมากๆ เขามีฟอร์มการเล่นอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสี่ คะแนน สิบสองจุดแปด rebound สามจุดหนึ่ง assist field goal โดยรวม ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ และ สาม แต้ม สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่าปีนี้นิกเนี่ยยังใช้แกนหลักเดิมได้อยู่ ยังไม่ต้องเปลี่ยนแกนเดิม แต่ว่าเสริมกำลังสำรองขุมกำลังเกมลึกให้ดีขึ้น และก็ ถ้ามันเป็นเทรนบาสบางช่วงที่ต้องการตัวใหญ่มา rebound บอลแข่งกัน เขามองว่าอาจจะปรับ Joshhart ลงมาได้ และเอามิเชลโรบินสันเซนเตอร์ที่มีอาการบาดเจ็บออดออดแอดแอดไปเป็นผู้เล่น two big ได้ ไปเป็นเซนเตอร์ค้ำใต้แป้นคอย rebound คอยเล่นเกมใต้แป้น จุดนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ New York Knicks สามารถปรับหน้าตาทีมได้หลายรูปแบบ และก็จุดแข็งของ New York Knicks ชุดนี้ หนึ่ง เกมรับยอดเยี่ยมมากๆ คุณมีผู้เล่นที่มันเกมรับระดับอ๋อง ไม่ว่าจะเป็น mikalbridges oganunoby สองคนนี้เป็นคนที่ล็อกดาวน์ดีต้นๆของลีกเลย เกมรับของพวกเขาน่าสนใจ รวมถึงการเล่นเกมรุก ไม่มีใครแบกคนเดียว jalenbrunson กับ karlanthonytowns สามารถทำ ยี่สิบ คะแนนบวกๆได้ และเฉลี่ยแต้มได้น่าสนใจ จุดแข็งอีกหนึ่งจุด ถ้าเปลี่ยนผู้เล่นตัวใหญ่ เกม rebound big size เกมใต้แป้น จุดนี้นิกทำได้ดีมาก แล้วปีนี้เติมตัวดี ตัวผู้เล่นเนี่ยมันลึกมากๆ Jordanclarkson yabusele มัลคอมบ็อกดอน ขุมกำลังสำรองพวกเขาเนี่ยเป็นตัวจริงทีมอื่นได้สบายๆ ปัญหาที่น่าเป็นห่วง หนึ่ง อาการบาดเจ็บของมิเชลโรบินสัน นี่คือหนึ่งในแกนหลักที่สามารถปรับเปลี่ยนหมากได้ แต่หลายปีที่ผ่านมาเจ็บออดๆแอดแอดตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าระวัง และก็เกมรับ jalenbrunson karlanthonytowns ยังเป็นปัญหาเรื่องเกมรับ อาจจะต้องหาทางอุดแปะจุดรอยรั่วนี้ให้ได้ และก็ joshhart ถ้าเป็นตัวจริงเนี่ยบางเกมมักจะโดนซื้อให้ยิง เรื่อง space เรื่องการซื้อเรื่องการยิงไม่สม่ำเสมอ ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวล อีกหนึ่งจุดที่แฟนต้องสนใจเนี่ยนั่นคือการมาใหม่ของโค้ช Mike Brown โค้ช Mike Brown เนี่ยเด่นอะไร หนึ่ง เป็นคนที่เล่นเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้ดี เล่นเกมเร็ว เล่นเกม transition ได้โดดเด่น และก็เกมรับการสลับตัวประกบเป็นจุดน่าสนใจ และจุดที่ดีที่สุดเนี่ยนั่นคือมักใช้ผู้เล่นตัวสำรองเป็นตัวขับเคลื่อนเกมในบางจังหวะ ซึ่งโค้ชคนก่อนไม่มี ตรงนี้หวังว่าจะเป็นจุดที่ลงตัว ภาพรวมเนี่ย New York Knicks ทีมนี้น่าสนใจมากๆ เขามองว่าการเป็นเต็งสามเนี่ยถือว่าเป็นจุดที่สวยเลยนะ และขุมกำลังที่มันเป็นปัญหาในปีก่อนเรื่องตัวสำรองที่มันทดแทนไม่ได้ ปีนี้เติมมาเต็มๆแล้ว สำหรับคุณล่ะ มองยังไงกับ New York Knicks ทีมนี้ มีดีพอจะเป็นแชมป์หรือไม่ คอมเมนต์พูดคุยกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าชอบกดไลค์คอมเมนต์บอกกัน ส่งพลังให้กัน หวังว่าผมจะมีพลังงานดีๆ เอาไปทำคลิปต่อหรือว่าอยากดูอะไร คอมเมนต์มาได้จ้ะ วันนี้ลาแล้วจ้ะ สวัสดีจ้ะ